ผมก็เห็นทุกคนดีหมดนะเพราะว่าใครเป็นครูใครที่สามารถสอนผมก็พยายามจะส่งเสริมทุกคนเพราะว่าถือว่าใครทำใช่ครับ
ครับครับ ครับ ครับ อนุรักษ์สืบสานผมเข้าใจท่านครับ
ใน เรื่องภายในนะผมไม่ทราบจริงเลยว่า
เข้าใจครับเข้าใจ
ผมขอโทษคุณเล็กด้วยว่าผมไม่ได้เคยว่าจะลบหลู่ท่านว่าเราจะเอาดูแลคนนี้เพื่ออะไรเงี้ยผมไม่เคยคิดอย่างนั้นแต่ผมคิดว่า
เข้าใจเข้าใจทุกท่านเลย
ผมเข้าใจก็เลยชวนทุกคนเข้ามาอธิบายชี้แจง
ใช่ พวกเราเข้าใจท่านนะ
ให้คุณชินวุฒิเข้าใจในวันนี้
แต่ว่าเขา
ครับก็ต้อง
ต้องครับ
ผมขอรับแล้วนะฮะแล้วก็ค่อยๆต้องปรึกษากันมากกว่านี้ก็คือว่าถ้าผมได้ทราบรายละเอียดทุกอย่างแล้วมากขึ้น
ครับครับครับ
ก็คิดว่าคงจะต้อง ดูกันละว่ายังไง ผมจะความจริงแล้วผมก็ไม่ทราบมาเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เรื่องขัดแย้งกันเรื่องเพราะเรื่องนี้ผมก็โอเคผมเข้าใจแล้วเพราะมันเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของการ
ไม่ใช่ผลประโยชน์ไม่ใช่ธุรกิจอย่างที่เขาพยายามพูด
ธุรกิจไม่ผลประโยชน์ มันเรื่องของความถูกต้องของ สายตระกูลประวัติศาสตร์ของใคร
ประวัติศาสตร์ ใช่
อาจจะ
เข้าใจ
ค่ะ
ไม่ได้พูด ผมไม่ทราบว่าเขาพูดจริงเท็จยังไง
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็ได้แต่ฟังมาว่าผมไม่ได้เคยคุยกับ
ครับ
อาจารย์เล็กหรือคุณเล็กมาก่อนแล้วก็ทางฝ่ายทุกคนก็อย่างว่าผมก็ขอโทษด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาขอ รับไปพิจารณานะครับว่าแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้ก็ผมก็คงจะไม่อยากจะยุ่งอะไร
ครับ
คือเราไปทุกที่ที่เขาอ้างถึง